สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสาธิตการทำงานของไฟฉายคาดหัวรุ่น YD3311 แกะเลยค่ะ แกะมาก็จะมีที่หุ้มนะคะ ในกล่องก็จะมีไฟฉายคาดหัวแล้วก็ตัวสายชาร์จค่ะ ตัวไฟฉายสามารถยกได้ เป็นอย่างนี้ นี่ก็เป็นที่คาดนะคะไฟคาดหัวลงไปอย่างนี้ค่ะ ปุ่มเปิดอยู่ตรงนี้ค่ะ ฟึบก็จะมี2ระดับนะคะ เป็นไฟหรี่กับไฟที่สว่างกว่า 2 จังหวะ ส่วนสายชาร์จที่ให้มาก็สามารถต่อตรงนี้ค่ะปึ๊บ แล้วก็เสียบไฟบ้านได้เลย ตัวนี้จะชาร์จไฟได้แล้วก็ใช้งานได้หลายครั้งค่ะ สะดวก อย่าลืมนะคะ สนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่เบอร์ 0924304300 หรือติดตามสินค้าทันสมัยตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์นะคะ ได้ที่ facebook.com/klongthomhiso หรือ www.klongthomhiso.com ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ